ฮัลโหล สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนครับ <coughs> วันนี้จะมา อ้าวผิด วันนี้จะมาแนะนำการ เล่นปืน คลาสสิกของ พวก ยศเพชรนะครับ ถึง 3 เพชร หรือพวกยศดอกก็เดี๋ยวนี้ก็ใช้กันเยอะนะ เป็นปืนที่ คุณสมบัติคล้าย AUG A3 นะครับ นั่นก็คือ P90 นะครับผม โอเค เขาใช้เป็น P90 ธรรมดานะครับ ส่วน ของที่ใช้นะครับ ก็มีตัวละคร32นะครับผม แล้วก็ หน้ากากราชาหัวกะโหลก <coughs> แนะนำให้ใส่หน้ากากที่ <coughs> มีคุณสมบัติที่บวก damage นะครับผม เพราะว่า P90 เป็นปืนที่ ความแรงอ่ะไม่มีอยู่แล้วครับผม เบามาก ส่วนของก็ สับไวเป็นกระสุนไวนี่ครับ เอ้ยนี่กระสุนอ๋อ แล้วก็เพิ่มแม็กเลือดนะครับผมเกราะ แล้วก็อันนี้ครับต้องใช้แน่นอนนะครับ ถ้าใครที่ได้ P90 Full Metal Jacket นะครับผม บวก damage 10% นะครับ แต่ลดความแม่นยำ 10% ซึ่งไม่มีผลกระทบต่อ P90 อยู่แล้วนะฮะ เพราะว่า P90 เป็นปืนที่แม่นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยดีด ส่วนฉายา แนะนำให้ใช้ควบคุมแรงถีบเลเวล2ถึงเลเวล3นี่2นี้นะครับ แต่ในที่นี้จะขอใช้เป็น3แล้วกัน นะครับผม แต่ปกติ คนอื่นก็ใช้2นะ ไม่2 2ก็3นี่แหละ ไม่มีใครใช้4แล้วครับ P90 เพราะมันทำให้ปืนเบานะครับผม ส่วนฉายาอีกช่องหนึ่ง ให้ใส่นะครับ ถ้าเป็นโหมดวางระเบิด นะครับผม ก็ใส่อาจจะใส่อันนี้ เดี๋ยวขว้างระเบิดนะครับ แต่ถ้าเป็น deathmatch ให้ใส่ความแม่นยำนัดแรกเพิ่มขึ้น หรือ ใส่วิ่งนะครับผม โอ้ยโยโย ในที่นี้ขอใส่เป็นวิ่งแล้วกันนะครับ มีอะไรกันเนี่ย ตอนนี้ก็จะมาทดสอบนะครับในโหมด Deathmatch แผนที่ Red Rock นะครับผม ทดสอบกับน้องๆในแคนนะ ใครที่เล่นพีก็นะครับค่อยๆคลิกคลิกย้ำๆนะครับ ส่วนความไวเมาส์ ขอเป็น 1.5 แล้วกัน โอ้โห 1.8 โอเคประมาณนี้แหละ ส่วนตัวแล้วอุ้ย ส่วนตัวแล้วชอบ เล่นเมาส์ช้านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม เสียงมันดังไปปะเนี่ย ปิดแม่งเลยเสียง ชิบหาย เสียงมันเอา2นาทีแล้ว ไม่ยอมให้กูยิงเลยเฮ้ย อ๋อรั่วไปแล้วไอสัตว์อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห โดน first blood ไปเลย โอเค โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่ โอ้โชนูครับโอ้โหโทษครับ นี่ครับค่อยๆคลิกครับแตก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  ตาย 100% นะครับผม ช้าๆแต่ชัวร์นะครับ ดีกว่ารัวๆแต่ไม่โดนเลยนะครับผม ยืนพูดอะไรของกูเนี่ย มาแน่นอนทางเนี้ยรู้สึกนี่ไง นี่นะครับผม ยิงประมาณ4นัด แตกเลย มี3ดอกที่ไหนมาแจมเนี่ย กูไม่ได้ชวนเลยมาเลยนะเนี่ย โอ้คนนี้ครับโหดครับ2บั้งทองนะครับแนะนำนะ เป็นอาจารย์สอนเล่นอาร์คครับ ก็พูดไป เฮ้ย หันเมาส์ไม่ได้ เมื่อกี้สึกโดนคอนะรู้สึกใช่ไหม น่าจะใช่นะ อุ้ยอาร์คทองอาร์คทอง เดี๋ยวนี้หายากแล้วเนี่ย โอ้โหโดนหมดไปแล้วครับ นี่ครับค่อยๆคลิกครับย้ำๆครับแตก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  แต่อย่าคลิกย้ำๆจนมันรวนนะครับมันจะมีจุดรวนอยู่แบบ อย่างเงี้ย หรือไม่ก็กดค้างเงี้ยมันรวนเลยนะครับผม ถ้าเกิดเราเผลอกดค้างวิธีแก้ไม่ยากครับ ให้กดเมาส์ลง วิธีแก้นะครับให้กดเมาส์ลงนะครับผมถ้าเกิดเรากดค้างไปแล้วมันจะ เอาตายเฉย มันจะช่วย ทำให้ปืนไม่ถีบขึ้นนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับที่เราต้องการนะครับผมวิธีกดเมาส์ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะP90ไม่ได้เล่นนานแล้วนะP90นี่ จับแต่อาร์คฝึกอาร์คอยู่นะครับตอนนี้ ที่3ดอกครับ ให้เฮียแกเก็บไปเฮียรู้สึกเฮียแกเขาจะเซียน วิ่งล่าเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูดับหัวกันประมาณไหนวะประมาณนี้ ประมาณนี้ แตกไปเรียบร้อยครับผม รู้สึกอยู่แถวนี้ ยิงไป โอ้โหหลังหัก ทีเล่นนะครับ ถึงฝีมือจะไม่มีแต่ถ้า เรา หูดีนะครับผมหรือ ช่างสังเกตนะครับว่าเพื่อนเอ้ย เมื่อกี้เพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วชื่อเพื่อนหาย แล้วเราไปตรงนั้นเนี่ย ก็ อาจจะได้คิวนะครับผม ขอหูดีไว้ก่อนก็พอนะครับจุดๆนี้ โดนเฉย พี90นี่เก็บหัวง่ายมากนะ ปืนมัน ไม่ถีบอะไรเยอะแยะนะผม แล้วก็นี่ครับ ถีบแค่นี้ครับนี่คือใส่เลเวล3นะครับผม ขอโทษนะครับที่ไม่ได้แสดง ลายกระสุนปืนนะ ถนัดแบบนี้นะครับผม เอาตายได้ไงอะ อยู่ข้างนู้นนะครับนี่ครับ อิดนี่แม่งบัง ทัศนวิสัยกูจริงๆ แตกไปแล้ว พีศูนย์ MC หรือจะสู้พีก็ศูนย์ EXP ครับ อ้าว3ดอกไปแล้วนี่หว่า เรื่องไม่ยากครับ <coughs> ให้เราใจเย็นนะครับ ฝึกไปเรื่อยมีสติ มีสติ มีสติ อ้าว ทำอะไรอ่ะ โอ้โห โดนอ้อมหลัง ค่อยๆคลิกครับ ง่ายๆ สเต็ป ท่องไว้ในใจเลย ค่อยๆคลิก โดนอ้อมแน่นอนจุดนี้ นี่ไง กูว่าเลย
อื่นไม่รู้ว่าประเทศอื่นมีวัฒนธรรมอะไร แต่เด็กไทยเราเองกลัวของ เยาวชนกลับไม่รู้ในคุณค่าในวัฒนธรรมของเรา เราก็รู้สึกว่า แล้วเด็กเราจะ
ลอยไปดิ ลอยไปดิ เอ๊ะ เหมือนจะมีคนตาม โห สุดยอดนะครับผม นี่ครับ ช่องเล็กๆเนี่ยชอบนัก ชอบนัก ชอบนัก ที่เล็กๆอย่างเงี้ย ยิงง่ายดีนะผม ยิงไม่ถึง10นัดหรอกครับ ถ้าเกิดเป้าอยู่บนหัวเขาไม่ยกเยอะเนี่ย โอ้โห นูบเองครับ ไม่ได้ขยับเมาส์เลย ขยับแต่ตัว เพชรตรงนี้รู้สึกกูจะต้องแตะออกจากแคนแล้วมั้ง โห รู้สึกจะ โหดมาจากไหน โหดมาจากไหน คิดว่าเก่งแต่คิด สัตว์พอจับคนอื่นแล้วแม่งกากเลย ใจเย็นนะครับ เล่นเดธแมทถ้าคนน้อยๆนะครับ อย่าง 4-4 อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถฟังเสียงได้นะครับผม ไม่จำเป็นจะต้องเป็นโหมด วางบอม โอ้โห ไม่ทำเกมเลย ซ้าย ไฟ โดนอีก บอกตรงนะครับ เมื่อกี้ฟุกสัตว์ สวัสดีครับพี่แว่นนะแชร์ครับ ฟุกสัตว์รัสเซียนะผม ตาย เอาวันนี้ก็ขอจบการ สอนเทคนิคการยิงพิกกระสุน ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ